สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพี่น้องทั้งหลายเพิ่งเข้ามาบ้านจ้า
A car.
เอา ลูกกับพ่อลูก
Mama,
ไปรับลูกแล้วหนูก็ไป ซื้อกับเขาวนั่นจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นหนูก็บ่ต้องซื้อเนาะจ้ะ โอ้ย
Mama.
เอามาบักกะลินะว่าเทียบออกแม่โอ้ยลูกกับพ่อลูก สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคน ล้างมือก่อนจ้ะ แม่มิลลีนามาเซสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วลูก อิ๋วเอาแม่นวิน อุ้ยไปเฮ็ดหยังล่ะแม่นวินหมุนกล้องเองเล่น
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เล่นกับกล้องท่านผู้ชมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านผู้ชมนะลูกสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม Hardy Mama.
โอ้แม่วินว่านี่คือแม่ว่าสั่นแม่นั่งอยู่นี่เด้อประมาณ
A car. Mama.
เปิดอัน นี้
A red car to be car.
อ๋อ นี่น่าไปพุ่นแล้ว
Ooh. Ooh.
โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง เดินตลอดทางเหงื่อแตกเหงื่อแตน รอบหน้าจะเอาเสื้อไปถ้าเปลี่ยนอยู่โรงเรียนพุ่นละเอาใส่ตู้เปลี่ยนโลดเขามีตู้ให้เฮา เอาของไว้ในตู้หรือว่าเอาสมุดดินสอหยังก็ไว้นั้นได้เนาะจ้ะ
Good bad.
ก็ได้วีซะว่า vi har köpt då มื้อนี้แม่ตาย เลิกเรียนแล้วก็เดินไปรับลูกเพราะหลังจากเดินไปรับลูกก็เลยไปห้างเลยจ้ะไปว่าแม่นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นที่หนูเคยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะไปจะไปทางนั้นทางเดียวกัน แม่นวินเขาบ่นว่าอยากกินพิซซ่าอันเล็กเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่ตายก็ซื้อมาไว้ให้เด็กน้อย แล้ว
A piece of Margaret.
และร้านที่หนูไปนี่ มันถูกกว่าร้านอื่นจ้ะเฉพาะเป็นพวกอาหารแห้งหรืออาหารแช่แข็งแต่ผักน่ะจะแพงอยู่
Where my mommy? Don't cry. I will help you.
อันนี้พิซซ่าของแม่วินลี่น่ะ ก็ใช้เขาแบ่งกันกิน
Pizza Melina.
Vad har du köpt då? Ska du visaท่านผู้ชมบักลารีวิวเลยลูก โอ้ยเสือก็ได้
Mama, Nina Etta. Wait, my mommy.
มาแล้ว โอ้ย
Nina Nuna.
อ่ะลาซิตาน้ำแม่วินก่อน
Dar.
ลีน่าถอดเสื้อก่อนลูก ถอดเสื้อ เดี๋ยวจ้ะ แล้ว
Where my mommy? Don't cry. I will.
อีหล่าต้องสวัสดีท่านผู้ชม
Like
ขอบคุณลุงลุงนะป้านะอาตายาย ขอบคุณมากๆค่ะ
Mama, hi for hjälpa mig.
ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้าใจแม่ตายกับลูกๆนะจ๊ะเด้อ
Kan you får det hjälpa mig?
หนูกะ ตัวคนเดียวกับลูกนี่ละจ้ะ อ่ะอีหล่าสวัสดียัง
Cannot
เดี๋ยวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม
Don't cry.
แม่มีสวัสดีท่านผู้ชมยัง
White person.
โอเค อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตเนาะจ้ะ Vill ni äta den nu?
Adino.
อยากกินตอนนี้เหรอ
Mina äta.
โอเค เพราะว่าเพึ่งเขามาบ้าน โอเค มันจะเป็นยังสี่เนาะ อันนี้อันละ8หรือ9โครนนี่ละจ้ะ
Tack så mycket.
ก็กินเป็นโยเกิร์ตไปเลยจ้ะ เขาจะดูดเอาเลยในปากจังสิเข้าปากเลย โอ้ยกล่องมากล่อง <laughs> กล่องบ่ค่อยดีบ่จ้ะ หา สู้อะลูก โซ่ หนูก็ไปซื้อพิซซ่าแช่แข็งนี่มาเนาะจ้ะเนาะให้เด็กน้อย แบกนัก อุ้ยลืมบอกให้ฟัง ตอนหนู <laughs> จะนั่งตรงนี้แหละตอนหนูจะกำลังจะแบกของขึ้นมาทางนี้ทางผู้เนาะจ้ะก็มีฝรั่ง แต่เราเป็นผู้หญิงเนาะจ้ะประมาณอายุ ไล่ๆกันกับหนูละประมาณ40-50เนี่ยประมาณนั่นแหละจ้ะ เพิ่นมีลูกคือกันแต่ลูกเพิ่นเท่าไหร่7-8 ปีแล้วนี่นะแต่เพิ่นมีผู้เดียว เพิ่นเห็นหนูอัน จูงอันเอียงก็รถเข็นอ่ะพี่น้องขึ้นภู เพิ่นบอกว่า ป้าเจ้าคือไหวแท้โต เจ้าแห้งน้อยๆเพราะว่าเราเป็นคนสูงเนาะหนูกับคนเตี้ยเนาะโตเจ้าแห้งน้อยๆอยู่แถมมีลูกสองคนแถมซื้อของมาอีกข่อยถืออันถุงแค่ถุงเดียวข่อยก็ว่าหนักแล้วว่าซั่น <laughs> เราบอกว่าอันเจ้าอยากให้ข่อยซอยบ่หนูบอกว่าบ่เป็นหยังดอกถ้าหนูเมื่อยหนูก็จะพักกลางทางหนูบอกว่าขอบคุณหลายๆบ่เป็นหยังเราเลยบอกว่าเราได้ส่ายหัว ข่อยนับถือเจ้าเราบอกว่า Jag är stolt över dig คือแบบว่าข่อยนับถือข่อยภูมิใจในตัวเจ้า เจ้าคือแข็งแรงแท้อีหยังจังซี่ <laughs> คิดในใจก็บอกว่าโอ๊ยสาธุขอบคุณที่ เพิ่นก็เห็นหนูบ่อยอยู่แต่เพิ่นบ่กล้าทักหนูนะแต่กี้หนูก็เห็นเพิ่นอยู่แต่ส่วนมากอันเขาเรียกว่าหยังอันเขาเรียกว่าหยังอะสามีเพิ่นจะไปรับลูกทางโรงเรียนของเด็กน้อยแต่บ่ได้เป็นโรงเรียนอันนี้เด็กน้อยหนูไปโรงเรียนอนุบาลแต่ลูกเรา
Titta Mini.
7-8 ขวบแล้วเนาะก็เข้าป.1 ป.2แล้ว เออ บัดที่นี่ตามจริงจะมีแต่อันแฟนเพิ่นเนาะไปรับจังซี่นะบัดที่นี่เพิ่นก็เลยเห็นหนูเราเลยถามว่าแม่นเจ้าบ่ที่อยู่อันเทิงภูน่ะว่าซั่นมีลูกสองคนก็หนูนี่แหละหนูว่าจังซี่ เราเลยบอกว่าข่อยเห็นผัวข่อยบอกให้ฟังว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งอันคนเอเชียอันจูงลูกกันอันขึ้นภูซุมื้อ <laughs> ว่าซั่นเขาก็ ฝรั่งชมเฮาก็ดีใจเด้พี่น้องก็ เขาก็บ่รู้เนาะว่าเฮามาแต่ประเทศใดเนาะเขาก็บอกว่าโอ้ยคนอันเอเชียอันคืออันขยันแท้เพราะว่าเขาก็สิเห็นหนูล่ะมีแต่หนูกับลูกจังซี่นะเขาก็คงสิเข้าใจล่ะว่าหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเพราะว่าฝรั่งเฮาบ่จำเป็นทุ พูดแบบอธิบายมากเขาก็เข้าใจแล้วจังซี่เนาะ หนูก็ <laughs> แบบว่าทั้งภูมิใจทั้งเมื่อยก็เมื่อยหนูก็เลยพักกลางทางเพิ่นก็เลยไปก่อนหนูแต่ หนูก็สู้คือกันแต่กับเพิ่นเห็นก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะ
Ni kanske
เพื่อนบ้านเห็นเฮา
Ni titta och så
ย่างไหลเหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องหนูขอโทษเด้อจ้ะ
Här. Titta, äta.
รอบนี้หนูไปซื้อนมมาสอง เขาเรียกหยังพี่น้องสองกระป๋องเลย2 ลิตรเลย
Har
อันนี้ลิตรครึ่งกับลิตรครึ่งก็เป็น3 ลิตรเนาะจ้ะซื้อมาสองถังเลยนี่
Mm.
เพราะว่าบ่ต้องไปบ่อย เพราะหนู
Hjälp.
บ่ค่อยมีเวลาจะไป ซื้อทางนั้นเนาะจ้ะ ที่นี่ซื้อเป็นแบบพ่อหรือพ่อเป็นฮอทดอกไงจังซี่เนาะจ้ะที่มันจะเป็นเส้นเส้นคือตัวซี่น่ะพี่น้องเป็นเส้นจังซี่แล้วเราก็จังมาตัดแบ่ง
Where my mommy? Don't cry. I will help you.
ครึ่ง อันนี้ก็เป็นของสวีเดน ถ้าเป็นคำว่าสกอนนี่เป็นของสวีเดนนะจ๊ะสกอนก็ของสวีเดน
Yeah.
ก็ซื้อแฮมเบอร์เกอร์เอาไม่โอ้ยลูก ขอโทษด้วยจ้ะ หนูเฝ้ารีวิวเดี๋ยวเด็กน้อยเขาจะหิวเขาอันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ นี่ก็เป็นของสกอนเนาะจ้ะเนาะ ของสวีเดน เพราะว่า ถ้าซื้อจังซี่มันสิคุ้มกว่า กับซื้อเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์จังซี่นะ มันจังสิคุ้มเพราะเด็กน้อยเขากินบ่อยเนาะจ้ะ เราไปซื้อแต่อยู่ในร้านโอเคอยู่ถ้าเราไปข้างนอกอหย่างจังซี่เนาะจ้ะก็ บางที่เขาก็ให้เด็กน้อยกินแมคโดนัลด์แต่ถ้า มื้อใดเรา บ่ค่อยมีเงินเราก็ยังมีกับข้าวอยู่ในตู้เย็นอยู่เนาะจ้ะตู้แข็งอยู่ น้ำหนูก็เปิดให้เด็กน้อยกินกลางทางแล้วน้ำหนูละเมิดแต่หนูกับฮอทดอกอันนี้น้ำเนาะจ้ะ นี่ น้ำหนูละเมิด หนู ห่อน้ำมาตั้งแต่โรงเรียนเนาะเพราะหนูก็บ่อยากซื้อน้ำอัดลมอีหยังสิหนูก็ห่อน้ำมาแต่โรงเรียน ตอนไปก็ห่อน้ำจากบ้านตอนกลับมาก็ห่อน้ำมาแต่โรงเรียนหนูกินครึ่งนึงลูกหนูหิวน้ำหนูก็เลยเอาน้ำให้ลูกกิน <laughs> ก็เลยซื้ออันนี้มาพร้อม นี่ล่ะค่ะชีวิตแม่ต่าย
Titta.
โอเค โอ้ย นี่ก็ขนมปังแข็งคือเก่าจ้ะเด็กน้อยมักกิน หนูมักกินจังซี่ กินจน
Maha.
โอ้ยล่ะคือหัวหมดแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำทีหลังลูก โอเค Så vi säger hej då ที่ท่านผู้ชม Hej då ท่านผู้ชมค่ะขอบคุณทุกท่านทุกท่านมากๆอีหลีเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้ากินหอดสุผู้ทุกคนเด้อย่ามหนูไป เรียนอินเทอร์เน็ตก็ซาซาอยู่โรงเรียนบางที่ก็อยากไลฟ์จากโรงเรียนได้แต่หนูอยากเน็ตมันจะหลุดจังซี่มันบ่ล่ะถ้ามันสาย
Vi måste
เราก็ เวลามันก็บ่คือกันเนาะ
Nej.
บางมื้อเพิ่นก็ให้พัก30นาทีบางมื้อเพิ่นก็ให้พัก45นาทีบางมื้อก็ให้พัก1ชั่วโมงจังซี่นะมันก็แล้วแต่วันแล้วแต่ครูเขาจะ
Nej, och så
สอนเร็วสอนอีหยังจังซี่เนาะจ้ะ
Nej. Och så dan.
การบ้านหลายหลายพี่น้อง
Och så
มานั่งเหตุการณ์บ้านจนนั่งหลับ
Två.
บางทีฮอดตี 1ตี 2แล้วก็ตื่นตี 5นอนบ่ได้นอนหลายชั่วโมงเลยจ้ะแถมหนูก็ยังกินยาคือเก่าแต่หนูก็สู้ๆเนาะจ้ะเนาะ
One, two, one,
แล้วก็พยายาม ให้ลูกๆมีความสุขแม่ต่ายก็มีความสุขขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆหนูไปอีหลีแล้วเด้อวันนี้เว้าแล้วหนูก็สิให้หนูขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนอีหลีเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า